ปีใหม่นี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุข ถ้าผู้ใดมีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขสุขยิ่งขึ้นไปครับ ถ้าผู้ใดมีความทุกข์ก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดภัสเลียดจันไลทั้งหลายแลครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนครับ เมื่อนี้ แอดมินได้รับการติดต่อจากอไม่เชื่อไม่เป็นไร บนอย่างเดียวห้ามลงทุน ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้ครับ แอดมิน ได้รับการติดต่อมาแอดมินเอามาลงให้ พี่น้องเฮาในช่องเงินเทวดาพารวยครับ พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ เชื่อในสิ่งที่เห็น เห็นแล้วให้เอาไปพิจารณาครับเป็นแนวทางเป็นวิทยาทานครับ ห้ามลงทุนบนอย่างเดียว งวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ นี่ครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สองของอไม่เชื่อไม่เป็นไร บนอย่างเดียวห้ามลงทุน ล่างไม่เกี่ยวครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่เขามาเบิงที่เขามารับชมขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่คอมเมนต์ให้กำลังใจแน่ติติงมาแน่ ถือว่าเป็นผลดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ เพราะว่าแอดมินก็เป็นมือใหม่ แอดมิน ที่เฮ็ด YouTube ขึ้นมา ก็บ่ได้หวังประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเพราะว่าแอดมินก็สื่ออยู่แล้ว ให้พี่น้องเข้าใจตามนี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่คอมเมนต์มาขอบคุณขอบคุณพี่น้องบางคนก็ให้กำลังใจบางคนก็คอมเมนต์สร้างสรรค์บางคนก็คอมเมนต์ไปทั้งข้างร้อยแปดพันประการครับ เอ ซี ทั้งช่องครับแอดมิน ยอมรับการตัดสินใจของทุกท่านถ้าอันใดแอดมินบ่ตอบ ก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ เพราะว่า แอดมินยังมือใหม่อยู่ กราบขอบคุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์กราบขอบคุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่ให้กำลังใจกันเด้อครับเด้อ ให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาให้พี่น้องเฮาเป็นแนวทาง เลขทุกโตครับ แอดมินสิบอก เอฟ ซี ทั้งช่อง กองฉลากบ่มีตักลูกบอลออกพ่อลูกครับ ศูนย์ถึงเก้า กองฉลากใส่เบิดทุกลูกครับ บ่มีผู้ใดฮู้หรอกครับว่ามันสิออกตัวใดแอดมินก็บ่ฮู้เพจต่างๆก็บ่ฮู้คณาจารย์ต่างๆก็บ่ฮู้ครับบ่มีผู้ใดฮู้ครับ เชื่อแอดมิน เพราะว่า สูตรตามสูตรคณาจารย์ทุกคณาจารย์ มีดีกันทุกคนครับ บางคนสิเป็นเลขฝันบางคนก็สิเป็นเลขชอบ บางคนก็สิไปเจาะหาแสวงหามาจากต่างๆถ้าแอดมินบ่มั่นใจแอดมินสิบ่ลงเป็นเด็ดขาดครับ เพราะว่า ถ้าลงไปมั่วๆลงไปหลายก็บ่มีประโยชน์หรอกครับ ไม่มีประโยชน์จริงๆสาเหตุที่บ่มีประโยชน์เพราะหยังหูบ่สาเหตุที่ไม่มีประโยชน์ สับสนครับ ยิ่งเยอะยิ่งสับสน นี่แอดมินผ่านประสบการณ์มา อันใดมันดีอันใดสมมาภาควร แอดมินก็เอามา ฝากพี่ตอนน้องในช่องเงินเทวดาพารวยครับ เบิ่งเป็นแนวทาง ใส่ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชมได้หลาย แอดมินสิเขียนลงกระดานให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งนะครับเด้อ บนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวห้ามลงทุนครับ อไม่เชื่อไม่เป็นไรเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับเอามาย้อนขบวนความกันจักน้อยหนึ่งครับจากอไม่เชื่อไม่เป็นไรงวดที่ผ่านมาครับวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับหวยห้ามลงทุนบนอย่างเดียวนี่ครับ หวยออก เจ็ดห้าเจ็ด บนอย่างเดียวเป็นงวดที่สองครับไม่มีครับ วันนี้อไม่เชื่อไม่เป็นไรส่งมาให้แอดมินล่ะครับก่อนหน้านั้นอไม่เชื่อไม่เป็นไร ส่งมาให้ แอดมิน ลงก่อนเป็นเจ้าแรกเลยครับล่างอย่างเดียวห้ามลงทุน มือนี้อไม่เชื่อไม่เป็นไรส่งบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวเป็นงวดที่สามครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับเฮามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ อไม่เชื่อไม่เป็นไร บนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวเอามาฝากพี่ตอนน้องในช่องเงินเทวดาพารวยครับ งวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเลขงวดนี้เลื่อนมือออกนะครับเด้อเลื่อนมือออกครับเป็นวันเสาร์ที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้ามลงทุน บนอย่างเดียว ล่างไม่เกี่ยวครับ หกศูนย์สี่แปด สองหก แปดสอง สามเจ็ด หนึ่งห้า เก้าสามและศูนย์สี่ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ งวดนี้เป็นงวดที่สาม ที่อไม่เชื่อไม่เป็นไรส่งมาให้ แอดมินแอดมินเอามาฝากพี่ตอนน้อง เชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นแล้วให้ใส่ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชมด้วยครับเด้อ แอปเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านให้ท่านไตรตรอง ใส่ดุลพินิจเจ้าของให้มากๆครับ หวยทุกตัว ที่ออกอยู่กองฉลาก บอได้ตักลูกบอลออกพ่อลูกครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับจากศูนย์ถึงเก้า มีหมดทุกลูก อย่าไปเสืออีหยังให้มากมายครับสูตรของเพิ่นเพิ่นส่งมาให้เฮาก็เว้าไปตามสูตรครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ จากอไม่เชื่อไม่เป็นไร งวดนี้ ห้ามลงทุน บนอย่างเดียว บนอย่างเดียวเด้อครับเด้อล่างไม่เกี่ยวล่างออกได้พร้อมทั้งตัวกลับสามารถออกได้ครับ แต่สูตรของเพิ่นงวดนี้เป็นงวดที่สามที่ส่งมาให้ แอดมินแอดมินเอามาฝากพี่ตอนน้องในช่องเงินเทวดาพารวยเป็นช่อง YouTube ช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนครับ แอดมินบอกพี่บอกน้องมาแล้วสองงวดครับ ที่อไม่เชื่อไม่เป็นไรส่งมาให้แอดมินก่อนหน้านั้นแอดมินพิจารณาอยู่สองงวดถึงสามงวดครับ ก่อนสิตัดสินใจเอามาลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องให้ เอฟ ซี ทั้งช่องฟังการอธิบายของแอดมินนะครับเด้อแต่อย่าไปเชื่ออีหยังมากมาย อย่าไปเชื่ออะไรมากมาย เพราะว่า หวยทุกตัว มีเข้ามีหลุด แต่อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรส่งตรงมาให้แอดมินแอดมินกะเอามาฝาก ให้พี่น้องเฮา เป็นแนวทางเพื่อเป็นวิทยาทานเด้อครับเด้อ แอดมินสิย้ำให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง ได้ฟังได้พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งครับให้ไตรตรองตึกตอง ให้ใส่ดุลพินิจเจ้าของ เบิ่งว่า มักบอ ชอบบอถ้าบ่มักถ้าบ่ชอบ ก็ให้ถ้ามันตรงกับเลขพี่น้องเฮาที่ได้มาจากหม่องใดก็สร้าง ให้ซื้อไว้ได้ครับ บ่แม่นว่าบ่ให้ซื้อ เพราะว่าพอหยังบางคนก็เชื่อบางคนก็รอ บางคนที่เพิ่นเคยเห็นเพิ่นก็รอว่า หวยออไม่เชื่อไม่เป็นไรไม่มาจริงๆแต่อย่าไปเชื่ออีหยังให้มากมายนะครับ แอดมินสิย้ำให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับเด้อบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยวครับตัวตรงๆบนอย่างเดียวห้ามลงทุนห้ามลงทุนนะครับเด้อหกศูนย์สี่แปดสองหก แปดสองสามเจ็ดหนึ่งห้า เก้าสามและศูนย์สี่ หวยแปดคู่ บนอย่างเดียว งวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับเด้องวดนี้เป็นงวดที่สามให้พี่น้องเข้าฟังแอดมินอธิบายดีๆสิลุดก็ได้ครับอาจสิมาตรงๆก็เป็นไปได้ไม่มีใครรู้ แอดมินก็ไม่รู้คนให้หวยก็ไม่รู้ เพราะเป็นสูตรคำนวณของเขาเอง แอดมินถึงบอกว่า ใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมให้มากๆ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่แอดมินลง หวังว่าสิมีประโยชน์บ่มากกันหน่อยครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึก ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นดังปรารถนา ลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมา ปีใหม่นี้ขอให้พี่น้องเฮา มีแต่ความสุข ถ้าผู้ใดมีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขสุขยิ่งขึ้นไปครับ ถ้าผู้ใดมีความทุกข์ก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดภัสเลียดจันไร้ทั้งหลายแลครับ ขอให้พี่น้องเฮารวยๆปังๆ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ